ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ก็มานั่งวิเคราะห์นะครับ แนวทางงวดถัดไปนะครับ ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นจะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะออกไปไม่นานนะครับ ตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ หรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวางให้นะครับ ก็เข้าสองนอยนะครับ นอยแรกก็คือเข้าบนนะครับ นอยพิเศษนะครับ ก็เข้า 74 นะครับ ต่อมาก็เป็นล่างนะ นอยปกตินะครับ ก็คือ 86 นะครับ รอบนี้นะครับก็เข้าสองนอยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับโชคไปนะครับ ก็สำหรับงวดวันที่ 5 นะครับ 5 ตุลาคมนี้นะครับ ลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำผลลัพธ์นะครับมาลงในตารางนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ ช่องที่ 1 นะ ผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ ลุงตั่นได้ 8 เนาะ ได้ 8 นะครับ ช่องที่ 2 ช่องที่ 2 ก็ได้ 8 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องที่ 3 ช่องที่ 3 ผลลัพธ์ได้ 9 เนาะ ได้ 9 แล้วก็ช่องที่ 4 ช่องที่ 4 ผลลัพธ์ได้ 5 เนาะ ก็หลังจากนั้นนะครับก็จะ นำผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ 1นะครับ เพื่อที่จะ ลงในตารางซ้ายขวานะครับ ช่องที่ 1นะครับ ผลลัพธ์ได้ 8 เนาะบวก 1บวก 1 ก็จะได้ 9 ลบ 1 ก็จะได้ 7 นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ได้ 9 ตัวนี้ก็ได้ 7 นะครับ ตัวนี้ผลลัพธ์ได้ 9 เนาะ บวก 1บวก 1 ก็เป็น 0 เป็น 10 นะครับ ลบ 1 ก็จะได้ 8 แล้วก็ช่องที่ 4 ผลลัพธ์ได้ 5 เนาะบวก 1 ก็จะเป็น 6บวกลบ 1 เนาะลบ 1 ก็จะได้ 4 นะครับ รู้สึกว่างวดนี้นะครับผลลัพธ์จะอยู่ใน ตัวเลขที่สูงนะครับค่อนข้างสูงเนาะ ต่อไปก็จะมาพิจารณาหาเลขเด่นกันนะครับเลขเด่นเลขรองเนาะ ลุงตั่นก็จะพิจารณาจากกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตารางนะครับ ที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เด่นงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ 8เนาะ เด่น 8 รอง 9 นะครับ พี่น้อง FC ก็ ชอบ นะชอบ 8 ก็ รูด 8เนาะชอบ 9 รูด 9 นะครับ ทีนี้ก็ มาดูชุด 2 ตัวกันนะครับ ก็จะเริ่มจาก ตำแหน่งที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ 48เนาะ48 67 74 85 86เนาะ แล้วก็อีกแถวหนึ่ง แถวนี้ก็คือ87นะ88 95 96แล้วก็97ครับอันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์ในตารางเนาะ นี้ก็มา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่ เข้าบ่อยที่สุดในตารางนะครับโดยลุงตันก็จะเทียบ จาก สถิติเนาะ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะเน้นให้ พี่น้อง FC นะครับจาก 10ลงมาสัก5เนาะ5คู่นะครับโดยจะพิจารณาจาก ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดในตารางนะครับคู่แรกนะครับลุงตันมองอยู่ที่ คู่ แถวที่2เนาะ ก็คือแถวนี้กับ แถวที่4นะครับฝั่งขวามือนะครับก็คือ ตำแหน่งนี้เนาะ6 7นะครับ ต่อมานะครับ แถวที่3กับแถวที่4เนาะคู่ ซ้ายมือนะครับกับตรงกลางเนาะ ก็คือ8 5นะ เดี๋ยวก็มาดูข้างบนนะครับ ข้างบนนี่ก็แถวที่2ตรงกลางนะครับเยื้องมา แถวริมซ้ายมือนะครับก็คือ8กับ7นะครับ ก็คือคู่นี้นะ ต่อมานะครับก็มาแถว3แถว4นะครับ คู่ตรงกลางเนาะก็คือ95นะครับ แล้วก็ แถวที่3เนาะเยื้องมาขวานะก็คือ96นะครับ อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ แต่ทุกตัวก็มีสิทธิ์มา ด้วยกันทั้งนั้นนะครับพี่น้อง FC ก็มองตัวเลขในตารางแล้วก็ ตัวเลขที่ลุงวางให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็อย่าลืมใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ หลังจากที่ได้ รับชมสูตรกันไปแล้วนะครับ ก็ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะมีจุดสังเกต แถวที่1ที่2นะครับ ผลลัพธ์ เหมือนกันนะครับรอบนี้เป็น8เนาะ ก็ ก็มี งวดที่ผ่านมาเนาะก็ เข้า ตำแหน่ง แถวที่3ที่4นะครับก็เข้าน้อยปกตินะครับ ก็ลุ้นกันเนาะว่า ถ้าผลลัพธ์มาในลักษณะนี้เนี่ยก็ มีสิทธิ์นะครับ มาอย่างน้อย1คู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็ลุ้นกันนะครับว่า จะเข้าอีกงวดหรือไม่นะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ นะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับนะครับท่านที่ เข้ามาใหม่เนาะมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องลุงตั่นคนบ้านนานะครับก็ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับลุงตั่นด้วยเนาะเพื่อที่จะ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ